อย่าลืมมาทานกันเยอะๆนะคะ
นี่ลิซ่าฮะเปิดตัวเครื่องดื่มใหม่นะครับเป็นการผสมผสานนะฮะเอาเครื่องดื่มไทยๆของเราไปอยู่ในระดับโลกด้วยนะฮะ
ครับผมเป็น เรียกว่าน้ำปั่นไฮเอ็นครับผม
ครับ
นี่แก้วปกติเนี่ยเฉียดพันนะพี่
โอ้
คือมีหลายสูตรนะฮะชื่อแบรนด์ว่า Erewhon
ครับ
นะฮะซึ่งน้องลิซ่านะครับได้มีการโพสต์นะฮะด้านหลังเนี่ยเป็นแบรนด์ Erewhon นะครับแล้วก็น้องก็ถือแก้วหนึ่งแก้วเครื่องดื่มอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เขาบอกว่าสินค้าของ Erewhon เนี่ยเป็นน้ำปั่น high-end เป็นสินค้าออร์แกนิกคุณภาพดีในอเมริกาได้รับความนิยมมากครับพี่ตอนนี้เปิดแล้วพวกดาราเซเลบทั่วโลกเนี่ยเขาก็มาลองชิมนะฮะ
ใช่ครับผมมีส่วนผสมของชาดำที่โดดเด่นด้วยนะครับบวกกับเนื้อครีมของนมวัวออร์แกนิกแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากนมวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าในแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ
โอ้โห
3 องค์ประกอบสำคัญนะฮะแล้วก็เอามาปั่นเอามาเขย่ากันนะฮะ
ครับผม ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลยเนี่ยราคาอยู่บนเว็บไซต์นะครับของ Erewhon เนี่ยนะครับอยู่ที่ 11 ดอลลาร์หรือประมาณสัก380 บาทเท่านั้นเองครับ
ถ้าแหมอยู่ในเมืองไทยก็ต้องไปลองโดนดูซะหน่อยละฮะ
เดี๋ยวผมว่ามาเดี๋ยวผมว่าต้องติดต่อมาแน่นอนมาแน่นอน
ต้องมาเนาะ
นะฮะ
เออ